เขาจะนาเขากลับมาประเทศไทยแล้วแต่ทีนี้ว่าเขาต้องการติดต่อกับสามีเขาครับแต่ทีนี้ว่าผมไม่มีเบอร์สามีเขาตอนตอนนี้เขาเขาอยู่ที่ไหนอยู่นี่อยู่กับผมนี่เลยอ๋ออยากติดต่อกับสามีเขาเหรอคือใช่ครับต้องหยนรหัสแต่ต้องาดู คือผมต้องการให้แบบว่าพอมีใครอยู่ใกล้ๆไหมครับแบบว่าพอแบบอยู่ใกล้ๆแล้วแบบพอไปหาบักหวังให้หน่อยเนื่องอันบอว่าอันพอดีน้องอันชาวโรจนนาเราโทรมาให้เจ้าอันเราอยากติโตกับเจ้าหน้าเราเมียเจ้าไปหอดเราเลยเมียเจ้าหน่ะไปหอดเราแล้วไปหดอน,น,นันน้องแล้ว ภูชูบคนับถือเนาะเริษสมองสชูรลบริษัทเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสด,ดีพี่น้องทางฝั่งไทยนหนึ่งพ่อๆกับช่องยูทูบพวอเรายิงชายใจเกินเลยเนาะอีกเฉีนเก่าเฉีนเดิมพี่น้องเลยเฉีนเก่าเฉีนเคยเนาะอ่าอยู่เพื่อนพี่น้องเนาะอยู่เพื่อนนาจจะ,ะมีอ่าเลือลกอาจะมีอันนั้นนิดน,นึงเราเพี่ยนเนาะสิอ่าเขียคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีในเบิงในชมนทำกันเพราะว่าทาง เบาเวียงคือว่าบรายันยุงเกี่ยวกับเข็ดนี่น้อเพียงนอกก็โดนเติบและพี่นอกก้องเงี้ยสี่หาเดือนในะนเอกกนาเพียงเนาะความเฮาบรายสนใจนะเพราะว่าตั้งแต่นั่นกับบรายสนใจนั่นพี่นอ้องยุ้งลายอดีพี่นอกก้องเนาะเดือนเบาเวียงช่วงนี้ฝนตกนะพี่นอ้องฝนตกเลยก็ยุ้งลายในกาตั้งแต่ประมาณสี่หาเดือนนะพี่น้องเอฟซีคือจดจำได้เข็ของสาวรถจักรน้าน้อเพียงเนาะ บุีมีทางเงินน่องทรายเพิ่น,น,น,นเราพี่เนาะโทรมาว่าอยากจะติดโตกับผัวเราพี่เนาะอยากจะติดโตกับผัวสาวโรจนนาอ่าเพราะว่าสาวโรจนาก็อยู่อยู่นลากันกับนอ่องทรายเพิ่นตอนนี้นะแต่ว่าบุหูใน,เ,นเรื่องราวของเพิ่อนเพื่อนอยากติดต่อกันด้วยเหตุผลใดเพราะว่าบุาเวียงเองกับบมมี่เฟสบุมมีเบอร์ผัวแล้วเราพี่เนาะมีแต่ว่าจะโทรหาใน นำทีมงานนี้พี่น้องไปเนาะโทรหาบอบอดนี่เพราะว่าเอากับโบได้ขึ้นไปนะมีแต่ทวาหลายมีแต่บอบอ,บอดขึ้นไปเดี๋ยวจะลองโทรบ응โโเบินน่งพี่น้องโน้ตดยวยอะไรเนาะอันเจ้าอันได้ติตโตรครับมันเบาวบางผัวสาวโรจนนายอยู่บ่ ฮะบ่กเลยเวลาชาวดจาาอจนาเพิ่นน้องนอ่องพิ่นโทรมาว่าอยากได้อันเบอร์โทรอันทาวังเท่อาทอ,อย่างขนาดคอยผมได้มีเพจได้คอยผมได้มีเบรนะอร์ได้มีเจนะอ,อเฟซจะโทรไปหาเขาเจ้าหน่นโทรทางเฟซบ,บอ่อกอ๋อเราเราเาพื่อสิบมุมีเพจกันแต่พวเมียกันเราแปลว,แบบว่ารนะัชดาวรอทนาเอง แบบว่าเอ็มเม็ดไปหาอันเบาวังนะเบาวังนะครับโบเป็นนะโอ้เวลาแชทไปเป็นเพื่อนถั่นบอกแล้วก็ผมมีโทรศัพท์ชาลเดอร์นาแปบว่าเรายืมไปไม่เลยเลยนะอ๋อชาลร์นาเนี่ยแบบยืมห้องมู่ไปเลยแม่งอ๋อบัดอันบัดพัวแล้วนะเฮ็ดบบเป็นเนี่ยนี่นะบอกบัดพัวแล้วนะเอาอันห้องเจ้าห้อง ของเจ้ากับของน้องของน้องน้าผมได้เป็นมู่กันบ่ใช่กระแสเป็นยุทธทางบ่ได้เป็นทางเป็นมู่นะแต่ว่าเราติดตางพอยุทางเฟนนะอ๋อเพราะว่าเราโทรมาหาข่อยว่าอยากชาวรถจะน้านัน่นอยากคุยกับผัวนะเพราะว่า<อ>เพิ่อนอยู่น้ำกันกับน้องเพิ่นต่อหน,นี้นะอ๋ะอ,อเพิ่นไปห่อหรือว่าเมนเมนเพิ่นไปเพิ่นไปฮอดน้นองเพิ่นให้น้องเพิ่นเปิดกล้องให้ข่อยเบิ่งนยูอะไรกั บันนี้น่เพิ่อนว่าเ่าได้โดนนอกแลวเพื่อนก็ว่างไปนะเพื่อนว่าอยากฮู้จักเนี่ยทำมาพอมีเบอร์คนใกล้คนอย่างอยู่แถวนั่นนะให้ส่งไปให้เพื่อนนะน่ะขอเลยโทรถามเจ้าอยยมันือาเรา่ามีแต่เฟซบุ๊กเจ้ากมีอยู่เาะตัวไหนเฟซบุ๊กกันที่ว่าอย่างน้น้องพัดน้องยางคันอมีแต่ตัวเดียวนั่นเนาะ นั้นละ่ะเป็นคนใกล้คนอย่างเจ้ากับคนที่มีบ,บอกคนใกล้มีเยอะแต่ว่าเขาอยู่กรุงเทพลูกลูกชาวของลูกผอบ้านแนั่แล้วอ๋อแต่ว่าเขาอยู่กรุงเทพคนเลยอืมของนี่เขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็บ่ได้ค่อยขึ้นไะคือคือค่อยก็บม่ได้อันบ่ได้ไปอันอยู่พุ่นกับซีหาเดือนนะบ่ได้ถ่ายชาวโรจน์จะนะ แต่แต่ก่อนมีเบอร์พว้านย่แต่ก่อนมันนี่มีอยู่ว่าจะเบอร์พวานน้าจกต่อนนะามันดื่อดืมไหมเนาะแกตัวใดเป็นตาไได้มาน้เย่ะเพิ่นแย่เพื่นไปฮอดนั่นฮอดฮอดบอลอยู่แต่บางเทอบางที่เพื่นน่ะจะมีเรื่องอยากอยากคุยกันนะเฮาบอกหรือว่าจะห้อันเบาวางลงไปทางานเลียงลูกชอยบอกคือว่าในรานากเฮากับปจัก เพิ่ยุสนับได้ข่าวแบบนี้กันเนาะเมนเพิ่นติดต่อมาเขาก็ดีใจนะเพิ่นนัเน๊ะคือสิบ่ได้พอทานอยู่เล่าแล้วบานนี่เนาะบ่ได้แะเน๊ะได้นั่นนอกบ้านมันเกือบางทีกับเมนเพิ่นก็อยากคุยกันเน๊ไปเฮิงเนี่ยเราก็แต่ไปยังไม่ได้คุยกับเมียะไรเกือบบอคุยอยู่ช่วงอยู่น้ำมูกด่านนี่ก็คุยไปคกันเยอะ

ทาวังทาวังกงินบอ่อได้ข่าวเมียคอยละบ่อคนวะเออแล้วแล้วคอยจีรงโทรเบิ่งเล่าเลยฉเฉยเลยจีรงโทรเบิ่งท,งทวังน้องเบิง่งคำว่าคำว่าเฟสโตทีเจะาบ่าได้ฝ่ายก็มีเฟสเดียวเนอะมีเฟสเดียวนั่นละออืหากหากดีใจอยู่ได้พอเพิ่นได้ไปฮอดพุ่นเนี่ยได้เพิ่นได้ไปฮอดญาติพี่นอ้องเพิ่นเนี่ยได้น้องกคือว่าปลอดใช้ พี่ว่าโอเคแลค้ววันนี้เนาะหายเป็นห่วงตะก,กี้สชงสารเล็กน้อยอเพื่อเปิปดวันนี้ <c oughs> อ,อันนี้ยายน้ำเพื่อนะเผิ่นไดนไปหอดพนะ <c oughs> ุ่นเลยวันแรคุยกันโดนเนะมื่อเช้านี่นะเราโทรมาวันนี้เน้่คอยหางกัคือช่วดนีแล้วโทรมาถึงช่วงนะคอยคอถอ่ายคลิปเนี่เราก็วางไปวันนี้คอยคือชว่วงเนี่ยคอยเลยโทรถ,ถามเจ้า ่ามีแต่ว่าสีติโตเบิ่งคำติโตพอไรกับมีแต่สีเช็ดไปบอกแล้วว่าข่อกับติโตพอไรกับมีมีโอกาสด้วยมีเวลาเนี่ยเขาถ้าเขาได้ผ่านไปทั้งพุดนนี่ยเขาจะจังกิ้วามเบิ้งเนาะยันยันคือเจ้าโอ๋ในเดือนนี้เนี่ยแนแมนเฮ็ดคลิปแจ้งเง็ดีอยู่ว่าเดี๋ยวนี้แมนแมนเฮ็ดคลิปแจ้งเง็ดชี้เนี่ยหรือว่าดีใจน้เพึ่นได้ข่อยกับฮากะผู้ข้าวนะกับฮากะเห็นเนาะแวบๆมือเศร้านี่แหละเราห่อน้องเราได้ข่อยก็ดีใจ ตามเห็นแม่นถามก้อยอยู่นะแต่ว่าสามรถชนายังบริตติโตมาก้อยหล่ะปรดักเนี่บอกอืมบริตติโตมาแล้วเพิ่นน้องเพิ่นนของติดต่อมาถามว่าอยากไล่อันเบอร์โทรอันทวังมันนี้แต่เฮาบัดเล่าบัดบริเคยมีเบอร์โทรแต่ก่อนกับมีแต่เฮาติดต่อกับติดต่อกับชาวรถชนาบัดเนี่ยเฮาบริติโตอกับมันเล่านะแม่แม่แมัแมมนนี่แหละอันเด็กน้อยนั่นแด้ใช่ บอก่เด็กน้อยกู้อยู่ใกล้เพื่อนนั่นนเจ้าบ่ได้มีเพศกับวะก็มามีอืมทำมามียังว่าให้เขาย่างไปเฮ็ดให้อเราเรานอนหน้าบ่จะเว้าเดี๋ยวนี้น่ะอ่านอนหน้าลราส้างแมสน้ำมันแสงเซราเซีวน้อย,อยนั่นแหละเออโขาไปแจ้งเพันแน่เพันคือสิดีใจแหง้งขนาด อ๋อเดี๋ยวชิรองเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเชียนลองกันโทรไปเบืรแล้วและทำว่ามันสิทิดได้ยันว่าช่วงนี้ผลตกช่นผมได้ตกบ่ทางบ้านเจ้าา้าะพาแต่ขากันไปมาเดี๋ยวนี้หากัะผลพยาน้อยหนึ่งเลยอ่าอยู่เพี่ฮะพาแตกัอยากลอ๊กัสจะซื้อมันไม่ได้ตกมันแหงหนอกแหงไรอยู่ใน้าแต่กันบมบมมต่ยางแต่

มะเขือก็มีโยอะมื่นพูดแล้วที่มะเขือกินแกงไม่กอนมื่นเนี่ยหัวาดหลายอาจจะรูปแล้วก็ดีใจแล้วชาวเราจะน่าแล้วเอฟซีกับฟูตี้ผักแพ้เพิ่นก็คสีหายห่วงแล้วเนาะแมนแมนไอ้เจ้าก็แจ้งบอกเอฟซีจะน้ำเงินมาเจ้านะเมื่อว่างพูดแล้วฝ่ายใดเออแมนแมนแมนพอวานะเพิ่นเพิ่นบางคนเพิ่นก็ดีใจได้เพิ่นหูว่าเราฮอด หอดไทยหอดอย่างตอนนั้นเฮาก็เล่นเสียงจีเปียนอื่นเนาะเฮาก็ย่านย่านนั่นเจ้าหน้าที่เพิ่นให้เพราะเพราะว่าบัดนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เพิ่นพากลับเองเนี่ยมันสบายเนาะมันสบายมาตัวในเซียร์กีตเราชาลรจนาลาชาลูกับบริเตียตะกี้ชุมเฮาอันนั้นวัดชารูจนาเราบัดบุยากเราบอกว่าไงเราก็อยากเมื่อไงบุยากเมื่อไงอันนี้มันแบบ มันมะถือข้อบังคับแบบว่าเพื่อนจับเมื่อโรดนะเพื่อนเอาเมื่อโรดเอะมันก็นเลยอันนั้นถือถือว่าบุญว่าอย่างๆง้ยช<ะ>่ไอ,อันนี้ก็เราก็ได้อย่างเมื่อเนาะแต่ว่าเป,เป็นคนไทยอยู่ขอทานบวไหวเป็นจับจับเมื่อดูแลดีดีเพราะว่าทำเราอยู่นี่เราก็จะได้ไปขอเข่าอุ้มลูกไปขอเข่าเนย่นะ อืมตั้งได้พอเท้าแล้วปานนีมชั้นมันทำมันยามนี่ชั้นที่เลยจักไเลฝนตกปิดการอานหนังสือโอ้ลําบากลําบากเมื่อต้องพักต้นญาติพี่น้องพ่อแม่เป็นศิษย์บุกบ่ให้ปวตายเราไปานนีเนาะเดี๋ยวเราก็สิปล่อยลูกไว้ให้ม่ยายเอาก็เรากะทีหาเฮ็ดเวีรเฮ็ดงานเนี่เราก็คนรู้อยู่ชาะราจะนาเราชั้นเราจะไปหาขอเข่าขอยังมาเดี่ยงลูกเราเสียคนยังกุบ โอ้ยเราที่ว่าน้องเราก็ดีอยู่ได้ที่ว่าน้องเราแบบว่าครับนะแต่ว่าสาวรจนานะ่ะเราโบกเราบอกกับฟังเนี่ยน้องเราก็ากได้ให <c oughs> ้เป็นไ่กันนะแมนตามที่ว่าเขาได้คุยกับน้องเรามายอย่างนี้กันน้องเราก็นั่นยุ่หักแต่ว่าเราเมื่อยโบกก็ได้บอกสาวรจนาเนี่ยโกให้ครับก็แบบว่าเราไปอยากฟังควม้มเราเหลียวเราก็ปิน้นพุ่นปิ้น,นพีน่อยู่เลยเห็นให้น้องเราเนี่ยให้ เออ,นะอโอเคโอเคสาเดี๋ยวสิโทเบออ่งผัวแล้วกอนโอเคโอเคดโดยโดยโอเค,อเคอะนะน,น้องพีน่น้องเนาะผลฉรุกเนะคือว่าบอมีพี่น้องบอมดก็ได้มีแต่ว่าอันเพชอัน เก้าเนาะบาเวียงติโทรไปว่าโมฮูมว่าสิติดหรือบติดเพราะว่าตั้งแต่ชาวรถจะหน้าอยู่ผูบาเวียงติดต่อเฟสนี่นะวันนี้แหละหลังจากที่ว่าเพิ่นกลับไปแล้วหลังจากชาวรถจะหน้ากลับไปอันไทยนี่บาเวียงก็บม่ได้หูหรอกเพิ่นไปเพิ่นนั่นเพราะว่าเพิ่นบมเรตติดต่อบาเวียงเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเขาโมไดอันนั่นแล้ววันนี้แหละบาบอตนะเป็นหูและบบาบอตแล้วเราก็ได้เห็ุคลิปแจ้งเอฟซีอยู่แล้วเนาผิดเนาะ เดี๋ยวเวียงจะลงเงินคนหาเบิงพี่น้องเลยเนาะบอกว่าทางเงินดาวยังใสอยู่ติดโตได้บถามวรสว่าว่าทักมาถามเราอยู่เนาะพี่น้องเนาะวรสว่าทักมาถามเราอยู่จะว่าออกแล้วมาจัดพี่น้องเลยหาบาเห็นครับแล้วว่าคนหาเบิงนั่นกด เพราะว่ารณนเนี่ได้เฮาบริยันตีอตอนเฮาบริคุยเฮาก็อยากให้เพื่อนคุยกันแถนพี่น้องก่อนที่หาเพื่อนโทรมาถามว่าคือตัวไทยน้าพี่น้องเนาะ เขาบริษัตโตแต่โดนนะมันก็เลยนะ ข้าบุกขึ้นครับว่าเอาอะไรอันพิตโตลาเตลนแล้วเพีเเองว่าเราใช้หับเเวียงและปกตินี่นี่ที่ยุ่งเแยเราใช้หับตุ่งหับเ,เยลเยลเอาก็บอกหงได้ตั แล้ววะนะมีแต่ว่าเดียวสีอันสง่งตัวนี้แด้วไปหายอัน,อนโหลโ,<อ>โดยพอเวียงเด้ออันบอกว่าอันผู้ดีน้อง,อ,งอันชาวโรจนาเราโทรมาให้เจ้าอัน เราอยากติดต่อกับเจ้าฮะนาว่าเมียเจ้าไปหอดเราเลยเมียเจ้าน่ะไปหอดเราแล้วไปหอดน,นั่นน้องแล้วไปเท่าเลยแมนแมน<อ>ไปหอดเทียนไม่เท่าเจ้าแล้วเอาวเราว่าเราบอกมีเบอร์ชุมเจ้าเราอยากได้เบอร์นี่มีแต่เจ้าเพจนี่เจ้าเปิดไ,ไว้ตลอดบอเปิดตลอด24ชั่วโมเพจเจ้านี่ไห<ด>นอ๋อ ยำซาดเพชรเขาไปจ่าเกลือหมูเด้เจ้าบ่ได้อยู่นาบ่ตอนนี้นี่ยตอนนี้เมื่อชีจะซุปเพราะว่าเมื่อใครเฮ็ดตำแหน่ยนอนนาอยู่อ๋อนอนนาอยู่เฮ็ดปล๋กออกบ่เฮ็ดปล๋กกับฟมีอยู่อเอาไปซูหาเด้อือยุ่งน้ำชั่มแต่มีเขาชงไม้กินตลอดกินข้าวปุ้ยกินข้าวได้ยเป็นยังจะบอกกินข้าวได้ จ <aid> ัแมันจะแมบ่มนอนอยู่เือเฮาบ่เนว่าอย่าเนันนี่ได้ว่ออันคือจคือนอนอืเจ้ากินฮอเมเจ้าแงน่ะเพิ่นย่านเจ้าอันเพิ่นย่านเจ้าผูกคอตายบ่อเพิ่นเให้อ้ายเจ้าไปนอนนําโยอืเอ้าเจ้าก เจ้าด well, so so ีใจอยู yeah, mm ่พ hmm. mm ่อชาวฮู hmm. ้ข่าวว่าเมียกับลูกมันยังหอดเอื้อน้องเลยหอดกับฮู้ยู่ฮู้เพราะว่าโทรมากกับเมีเมียเมทางนู้นก็โทรมาอยู่เทรมาบอกว่าเขาบริคุยกับจนทำพูดฟงใจนิดนิดแต่พอถึงวัดใจเมันกันไปห้าวนูกบดิเลยไปลุมทำลาวนะเมื่อเช้านี่เราเปิดกล้องให้คอยเบิ่งเยอะเมื่อเช้านี่นะเราเปิดกล้องให้คอยเบิ่งเนีก็เห็นแล้วนั่งอยู่นั่อัน Nóng cháu hẳn đại sức trách sư nè, đại khói có đứa nóng mía đáu nè Nóng cháu nó chả nàn à Nóng ám À, mên con người khói bớt nhu khói Lạc hẳn à có bóc tim thức bọc phê à Bọc Rồi, hầu ạ bọc mía mía Tim khói phê thóng ngay <muching> hãy nè, bóc cháu <muching> Rồi เออแงติดต่อกันได้เนาะได้ๆถ้าบ่บอกคั่นเฮาโทรได้ยังได้เฮาเจ้าเจ้ามีอยู่เพจเราน่ะมีอยู่อ๋เดี๋ยว่อยสิบอกเซะเด้อได้เดี๋ยว่อยสิบอกเราว่าให้็อกันบ็อกแล้วเจ้าสิโทรไปเองเนาะดันะอันนี้แหละโทรก็โทรบ่ได้เนาะโทรบ่ได้เพราะว่ากตนเมียอยู่นกัน้บอก ต่อได้หาป้าอย่างเดียวโอ้อเฮ้ฮะเวลาโทรมาเศร้านี่จนใส่ไปว่าชาวรถจะน้าเราเอ่าเราไปห่อแต่เ,เราสิอยากให้โทรมาหาได้พพเพราะว่าเพิ่นมีเรื่องอยากคุยน้ำเพิ่นว่ะเขาก็บ้หูว่าเพิ่นจะคุยเรื่องยังทางนี้เมีอยู่ในบา้านคนบอกว่าถ้าซื้อบ้านนะบล็อกจะกลับหรือเหมือนกลับหรือว่าจะปะไอปก็จะบกบอกเพิ่นว่าจะจับบอกจะฟีจับบ้านอะไรกี่อะไรก็ไม่รู้อ๋อ ี่รวมมุติคือเฮานี่นะอ๋อทางทางทางบ้านทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นอยากฮู้บ่โดยโดยโดยจ้อ๋อบ่ว่าสิออกหรือบ่ออกกให้บเพิ่นเนาะเออโดนั่นแหละอ๋อเพราะว่าเฮาไปเฮาต้องไปได้แบบเงียบเลยน่ะเนาะถ้ามันเฮ็ดกกเป็นกมันเฮ็ดลูกเฮ็ดลาเจ้าู่ังไดก็บ่ดีถ้าบ่กบีอ๋อโดยโดย มา,านี่อ่ะฮัมม์มานี่เนะี่ยมีแต่ข่อยสีบอกแล้วมีแต่ข่อยสีบอกแล้วว่าให้อันปบอกเจ้าแหลให้เจ้าที่ตอกันเองโดยนั่นแหละอ่าเพราะว่าเพราะว่าขอยกับเจ้ามันก็นอยู่ไกลกันนะมันมได้ใกล้ข้ามันใกล้กันยังว่เพราะได้เดินไป อันนี้มันไกลแต่อยก็บได้ขึ้นไปพุ่นล้นน่ะอันนี้โชโทวบุหรเลยโทหาเราเหนบ่โทเบอร์กับุเปลี่ยนเบอร์นมันโทเบอร์เก่ามั็บุหรเล็บเบอร์อ๋ออะไรีมบมัอืเพองอ่าดินเียชมงไิชมาตรชื่อเราเลยอืเหมือนก น้องหน้านี้ยเปะอิ่วพิมพ์เขาว่าน้องพัดจะขึ้นขึ้น,น,นแล้วนะอืมอันนี้เดือนะมีแต้คอยสิบอกเราเลยเฉยเลยมีแต้คอยสิบอกเราเลยเจ้ากฐาพังเม,มืองเราสิติดต่อหาเจ้าบ่เด้ลเพราะว่าเราโทรมาฮะคอยแต่เราว่าอยากติดต,ต่อฮนะน่ะเดี๋ยวคอยสิโทรบอกเราเราก็บอกให้คอยลงไปโหลดห้องบางฮันลงเอาว่าบัตรจ้ามีอยู่มีก็เปาบางฮันลงทอมบม่ได้ลบน้ำฝน อ๋อต้องลมกันให้มันตกแต้ก่อนบ่โดยให้รถถูกต้องกันไปที่แม่อ๋อเว้าง่ายๆว่าคําเจ้าได้ลมกันกับทางทางเพิ่นน่ะเจ้าจังสิลงไปัดพอวัดเจ้ายังมีอยู่เนาะโดยแม่นเพราะว่าให้แม่เาบอกว่าลมให้ีมันเร็วจะเฮาก็ไปพ่อทางผู้ใหญ่บ้านทางนี้โอเคโอเคอันนี้มีเฮาบ่อืมมันเว้ากันยังบ่แล้วแหละเจ้าเลยบ่กล้าลง

ทางเงินเราเป็นทีเรียบร้อยแล้วมีแต่ว่าเอาสิปอ่ะเซตบล็อกฮานทางเงินญาติเพื่อนนี่ปดบล็อกอ่าถ้าว่างไหนก็ให้ติดต่อกันเองเนาะเพียงเนาะสำหรับอ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเลยถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยให้เอฟซีได้อ่าก็ถือว่าเพิ่นชาวรถจะหน้าเพิ่นไปฮอดเฮือนฮอดชานเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอน,นาะให้เอฟซีให้ห่วงพี่น้องเนาะไปฮอดอ่า,ออาบ้านคุณแหล่ฮอด แถวเพิ่นยูพุ่นแหลพี่น้องเลยเนาะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วพี่น้องเลยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัจจุปุญเนาะ